สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแรนดอมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ มาดูกันว่า ให้คุณตั้งใจนะคะ ลองคิดถึงคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ เดี๋ยวแม่หมอจะดูให้ว่า คนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้นะเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ก็เป็นดวงสุ่มนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ดีสบายกันอยู่ไหมนะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมเช่นกันนะคะ มาดูว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ ลองคิดถึงหน้าเขานะว่า เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะตอนนี้เขามีความคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะ มีคน อยากให้แม่หมอทำนะคะ ก็อ๋อเดี๋ยวทำให้นะ มาดูว่าคนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้นะคะ ลองตั้งสมาธิ หลับตานึกถึงหน้าเขาแล้วคือบางคนอาจจะเอ่ยชื่อเขาในใจก็ได้นะว่า เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดอะไรบ้างนะ มาดูกันนะ ใครพร้อมแล้วก็ มาเริ่มเลยนะคะ แต่ใครยังไม่พร้อมก็กดหยุดก่อนแล้วก็ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะตรงบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะดูพลังงานให้แล้วก็จะบอกเป็นราศีให้ด้วยนะคะ วันนี้ไม่น่าลืม วันก่อนลืม <laughs> วันก่อนลืมค่ะ ขอโทษด้วย ว่าจะลงเขียนให้ใต้คอมเมนต์ก็ยังไม่ได้เขียนเลยนะคะ ก็มาดูกันนะ คนที่ คุณคิดถึงอยู่เขาคิดอย่างไร บอกได้เลยว่า เขาคิดถึงคุณมากเช่นกัน ไม่น้อยกว่าคุณเลย คิดถึงมากเศร้าด้วยนะ ไม่รู้มีประเด็นกันเปล่า คิดถึงมากมาย บางคนก็อยู่ไกลกัน คิดถึงกันยังไม่ได้เจอหน้ากันก็เป็นได้นะคะ แต่พลังงานโดยรวมก็คือว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ อยากจะเจอหน้า อยากจะเข้าหา อยากจะเข้ามาดูแลนะคะ ก็ไม่ขอไม่เจาะประเด็นแล้วกันเนาะว่าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะไหนแต่แค่ ดูว่าเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าแค่นั้นนะ เขาก็คิดถึงคุณนะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่คิดถึงนะคะ นึกถึงช่วงวันเวลาเก่าๆที่มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ ช่วงเวลาดีๆนะไอ้ช่วงที่ไม่ดีเขาน่าจะลืมไปแล้วนะ หรือมันอาจจะไม่ค่อยมีก็ได้ แล้วแต่กรณีแล้วแต่คู่เลยนะคะ รู้สึกว่าบางทีก็เศร้านะ ที่ไม่ได้อยู่กับคุณนะตอนนี้นะคะ อยากจะให้ความสัมพันธ์มันวนกลับมาอีกทีนะคะ ถ้าบางทีบางครั้งเขาอาจจะรอคุณง้อก็อยู่ก็ได้เนาะ มีความคิดถึงมากๆ ความคิดถึงเต็มเลย หลับตายังไงก็รู้แหละว่าเขาคิดถึงคุณ ไม่มีปฏิเสธเลยว่าไม่คิดถึงอะนะ ถ้าเขาบอกว่าไม่คิดถึงแสดงว่าเขาโกหกแล้ว ไม่ใช่เลยนะ อยากจะขอโอกาสเข้ามาหาคุณอีกทีนะ ไม่รู้คุณจะคิดอย่างไร มีความลังเลกลัวคุณไม่รับเขานะคะ ไม่รับความสัมพันธ์ไมตรีที่จะเข้ามาหา แต่เขาก็อยากจะมีให้มันมีเรื่องราวดีๆนะคะ บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ได้เจอหน้ากันมาเนิ่นนานสักพักแล้ว ไม่ต่ำกว่า 5-6 เดือนขึ้นไปนะคะ บางคนก็ปีกว่าเลยนะคะ นั่นแหละ มากกว่าระยะเวลานี้เนาะ รู้สึกอยากชัดเจนกับคุณละความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าเจอหน้า บอกได้เลยว่าคิดถึงมากอะอยากชัดเจน อยากเจอหน้า อยากให้ความรู้สึกนี้ คุณรับรู้เหมือนกันนะว่าเขาคิดถึงมากมายนะคะ แล้วรู้สึกว่า อยากเจอหน้าคุณแล้วขอให้คุณรู้สึกดีกับเขาบ้างนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้นะในด้านของเขา คิดถึงมากมาย ล้นใจหมดแล้วเนี่ย ไม่คิดถึงได้ไงนะ ตอนเนี้ยไม่ว่าเขาจะทำผิดหรือว่าเขาอาจจะทำผิดพลาดหรือง้อคุณไม่ค่อยเก่งก็ตาม แต่เขาก็จะเข้ามานะคะ ขอโอกาสบางคนอ่ะอาจจะขอความช่วยเหลืออะไรคุณหรือเปล่านะคะ อย่าบอกนะว่าทักมายืมตังค์ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะคะ ก็เขาคิดถึงคุณนั่นแหละนะโอเค เดี๋ยวดูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ดูเพิ่มให้สำหรับ FC ที่น่ารักนะคะ แฟนดอมของแม่หมอเป็นคนน่ารักทุกคนเลยนะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักทั้งนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาอยากเข้ามามอบความจริงใจให้กับคุณอะเขาอยากให้คุณเห็นคุณค่าเขาบ้าง เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้ว รู้สึกหวงสถานะ รู้สึกหวงคุณด้วยนะคะ หึงหวงด้วย อาจจะรู้ว่ามีใครเข้ามาพูดคุยกับคุณ หรือไม่อยากให้ใครเข้ามาพูดคุยกับคุณนี่แหละนะ เขามีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น เข้ามาแน่นอนค่ะ ตอนแรกคิดถึงอยู่ไกลๆ คิดถึงแต่ไม่ take action ไม่ทำอะไรทั้งนั้น แต่ตอนนี้นิ่งไม่อยู่แล้วนะคะ เก็บความรู้สึกไม่อยู่จริงๆ ไม่ว่าคุณจะบล็อกเขาก็ตาม ยังไงเขาก็จะเข้ามาหาคุณนะ อาจจะบล็อก ทุกช่องทางการติดต่อหรือบล็อกการสื่อสารบล็อกใจบล็อกความสัมพันธ์นะคะ เขาจะเข้ามาพบหน้าคุณนะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ มีอะไร ติดไม้ติดมือมาด้วยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงออกเป็นคนนิ่งๆนะคะเขาคิดมากกว่าในสมองเขาอะ คิดมากกว่าที่จะทำออกมาให้คุณเห็น ส่วนใหญ่จะเก็บไว้ในใจซะมากกว่านั่นแหละนะคะ ก็เป็นความรู้สึกของเขาที่อาจจะเจ็บปวดมากมายนะคะก็ เพราะเขาเป็นอย่างนี้ไงคุณถึงบล็อกเขาอะนะ นั่นแหละ อาจจะรู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์มากมายต่อความรู้สึกเขานั่นแหละเขาจะเข้ามาหานะคะ และเขาก็ไม่รู้ด้วยนะคุณคิดยังไงกับเขาอะ แต่เขารู้อย่างเดียวก็คือในใจเขามีแต่คุณเท่านั้นนี่ หวานซะไม่มีนะคะ ก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะมีเรื่องราวอุปสรรค ในชีวิตเขามากมายนะแต่เขาก็ไม่อยากจะปล่อยมือคุณไปถึงแม้ว่า เขาจะเจอเหตุการณ์อะไรเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่นะในความรู้สึกของเขานะตอนนี้มีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะ ตอนนี้ ยังนิ่งอยู่แต่ ความในใจของเขาว่านิ่งอยู่แต่ เขาก็อยากจะเริ่มต้นอยากจะมอบสิ่งดีๆน่าจะเริ่มพูดขยับปากแล้วว่าจะมาพูดคุยกับคุณนะคะ เขามาหาแน่นอนไม่เข้ามาหาเขาก็ติดต่อคุณไม่ได้ก็ได้แต่เจ็บปวดเสียใจนะคิดถึงมากมายนะคะใช้ความคิดมากกว่าการกระทำนะคนคนนี้ มาเรามาดู ว่าจะเป็นชาวราศีใดบ้างโอ้ ส่วนใหญ่จะธาตุดินนะมังกรพฤษภ กันที่เด่นมากนะคะ ก็กรกฎพิจิกมีนเด่นมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี ธาตุลมเมถุนตุลกุมชัดเหมือนกันนะ มังกรเด่นมากมาแล้วมาแล้วมังกร มีน ธนูธาตุไฟก็มานะ โอ้โหชัดเจนค่ะ ส่วนใหญ่ก็เกือบจะทุกราศีนะแต่เด่นชัดคือมังกรพฤษภกันนะคะแล้วก็มีนกุมมาเลยนะชัดเจนธนูด้วยนะคะย้ำให้อีกที เขามีความคิดถึงคุณมากเลยอยากชัดเจนอยากเข้าหา คนที่นิ่งๆอ่ะคนที่ไม่ค่อยแสดงออกอาจจะมีอีโก้เยอะหรือเขาพูดน้อย เป็นคนที่ จำกัดความคำพูดมากกว่านะคะ แต่ความรู้สึกของเขาอะล้นเอ่อเลย คนนี้เป็นคนนิ่งๆนะ บุคลิกชัดเจนมากนิ่ง มี อาจจะ ความแตกต่างในเรื่องของอายุกับคุณอยู่นะคะ เป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอ่ะเขามองคุณคุณก็นิ่งเหมือนกัน เขายิ่งนิ่งไปใหญ่ เขาไม่รู้ว่าใจคุณคิดอย่างไรกับเขาณตอนนี้นะคะ แต่ก่อนหน้านั้นคุณกับเขาน่าจะ มีโมเมนต์อะไรที่ น่าจะเป็นอะไรที่เขาประทับใจแหละนะ ที่อาจจะเจอหน้าการพูดคุยกันนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เขายังจดจำอยู่แล้วก็คิดถึงมาก คิดถึงแล้วก็เศร้าด้วยนะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้เจอคุณหรือไม่ได้พูดคุยกับคุณเหมือนอย่างแต่ก่อนก็เป็นไปได้นะ เขารู้สึกคิดถึงช่วงวันเวลาที่คุณเคยให้คำแนะนำ ให้ความช่วยเหลือจากเขาหรือณตอนเนี้ย ที่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่ได้ ให้ สิ่งต่างๆที่ช่วยเหลือคุณหรือให้ความเป็นธรรมอะไรกับคุณอะบางทีคุณอาจจะพูดกับเขาเยอะ บางทีแชทไปโทรหาคุณอาจจะเป็นคนที่ แชทหนักกว่าก็ได้ เขาก็นานๆตอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยทักหาคุณนะ แต่ตอนเนี้ยเขารู้สึกแล้วว่า การที่คุณเงียบหายไปนะ สิ่งที่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะ ดูเหมือนเมินเฉยต่อคุณนะ มันก็แค่การกระทำเนาะก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ทำไมนะคะ ก็สมควรแหละที่อาจจะโดนคุณตัดใจตัดทิ้งหรือว่า มันไม่ได้อยู่ในสถานะที่เหมือนเดิมแล้วนะตอนนี้นะคะ เขาก็เลยเสียใจมากๆนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเขาจะเก๊กไปเพื่ออะไรเพราะอะไรนะ แต่ตอนนี้เขาคิดว่าเขาเก๊กไม่ได้แล้วเขาน่าจะเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนการกระทำสมัย เพราะว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยน ก็ไม่มีทางที่จะได้พูดคุย ไม่มีทางที่จะได้กลับเข้ามาหาคุณแน่นอนนะ เพราะคุณก็นิ่งเหมือนกัน คุณก็ไม่แสดงออกเหมือนกันนะ ตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงช่วงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขามากๆนะ นั่นแหละ และเขาอยากจะกลับเข้ามาช่วยเหลือหรือให้ความรู้สึกดีๆ ให้อะไรกับคุณบ้าง ตอบแทนคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกแบบนี้นะคะ นั่นแหละ ก็ได้แต่ขอโอกาสขอช่วงเวลาดีๆนะคะ มีโอกาสให้เขาได้ทำสำเร็จด้วย คนคนนี้ไม่ค่อยกล้านะ นั่นแหละ คุณก็ลองดีคิดดูดีๆนะคะว่ามีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่านะ คนที่นิ่งๆเฉยๆนะ ไม่ค่อยแสดงออกขี้เก๊กแต่บอกได้เลยว่าภายในใจอ่ะคิดถึงคุณมากเลยนะ ธาตุดินชัดเจนนะคะ ดินก็คือเป็นคนนิ่งอยู่แล้วอะเป็นคนไม่แสดงออก แล้วก็ยังบางทีบางครั้งอะเปลี่ยนแปลงความคิดยาก หัวโบราณนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่รักใครก็รักจริงนะ แต่ก็ต้องทนเขาหน่อยละถ้าคุณไม่เบื่อเขาซะก่อน เพราะเขาจะทำอะไรที่แบบเดิมๆซ้ำๆตลอด ถ้าทำอะไรก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ทางฝ่ายเขานะ ก็บอกไปหมดแล้วเนาะวันนี้แจ้งแล้วราศีอะไร ลืมแจ้งวัน วันน่าจะเป็นวันเสาร์ พฤหัสได้นะคะ แล้วก็ เมื่อกี้วันอะไรนะอ๋อพุธกลางคืนได้ มีพุธด้วยนะคะ มังกรพฤษภกันมีวันศุกร์ได้ด้วยนะคะ พุธวันศุกร์เสาร์พฤหัส นั่นแหละประมาณนี้นะคะ โดยรวมแต่ส่วนใหญ่ก็มีโอกาสเกิดขึ้น แต่ที่ชัดเจนก็คือพูดไปแล้วนะคะ พลังงานนี้จะเด่นมากบางทีก็เต็มร้อยเลยนะคะ ที่จะเกิดขึ้น ก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เป็นแนวทางได้แล้วก็เอาไปคิดพิจารณาว่าตรงไหมน่าจะเป็นไปได้ไหม ถ้าใครไม่ตรงก็เข้ามาฟังเพลินๆได้นะคะ เดี๋ยวตามต่อกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวัง ขอบคุณที่เสียสละเข้ามาฟังนะคะ เสียสละเวลาที่ เข้ามาฟังของช่องแม่หมอควีนนะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ เสียงหายแล้ว